ญาติโยมที่ปิดทองเจิมหน้า
ชลี ทำบุญค่ะ
โลกนิดาสารพัดไทยโชคดีดวงดีขอให้การงานไหนด้วยอิติปิโสภควา เอาผ้าปักไว้เลยนะปัดทุกปัดโศกจงออก
น้ำมนต์แกล้งคุณใส่ หลวงปู่โพหลวงปู่ทิ้ง คือเหมือน ดีเนาะ ไป ไม่ ลอดท้องช้าง กี่เดิน ก็ฝรั่งเอ้ยฝรั่งมาซื้อหวย
ไม่ได้ค่ะงวดหน้า2 มกรา
ใช่สองค่ะ
ปะ ผูกข้อมือ อืม ยาว เรามาลอดถ้ำนาคากันค่ะ ไป ลงไปในถ้ำ วง ไอ้
อันนี้ใหญ่มากของจริงนะเนี่ย แต่อันนี้ใหญ่เกินปะ เอา
พญานาค
ไปปะ เรียกไปแล้วไป
ถ่ายรูปได้หมดนะจ๊ะ ยกพาน
ทำให้กันนะ
เสร็จแล้วค่อยวางพานลงแล้วออกมาหาคุณพระเลยนะคะหนูเข้าไปหาคุณพระเลยลูก ได้ของไปเลยนะคะ
ไป ผู้ครูบาอาจารย์ อันเสนียดจัญไร หายไปทันที ด้วยบารมี โรคภัย อันตรายอันใด ที่มาต้องตัวข้าพเจ้า ตั้งแต่หัวจรดเท้า ตั้งแต่เท้าจรดหัว คำสาบาน คำสาปคำแช่ง ที่ผู้อื่น เคยสาบาน เคยสาปเคยแช่ง เอหิ นำจพุทโธคร
สาธุไว้เป็นพระอาจารย์ดีมากทุกคน
ให้หมดให้สิ้น
พระอาจารย์
ติดทองคำแท้
อุ้ยทุกคนตรงนี้มันมีท่าน้ำแบบกินอาหารอะดีมาก กับวิวผักโป่งลอย <laughs> มันกับ กินส้มตำบรรยากาศ ปลาเยอะมาก คือปลาเยอะมาก โอ้ย น้ำใสอยู่นะ วัดใหม่สุประดิษฐาราม อุ้ยมะม่วง มาตลาดค่ะ กลิ่นพริกแกงหอมเฮ้ยร้านจานชามโซฟาเก่าๆเฮ้ยสวยมากอะ ยังเป็นร้านเก่าๆอยู่ สถานีตลาดท่าน้ำ กุนเชียงเยอะมากแถวเนี้ย เชิญตัก
หรือข้างหน้านะคะลองเลือกดูได้
ไม่ได้ไป กองชัว อุ้ย น่ารักมาก มากินอาหารร้าน ล้างเอง คือน่ากินมากค่ะทุกคน ปลากัง วันนี้สั่งนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ บรรยากาศแบบเก่าๆสมัยก่อนมีหอยจ้อแล้วก็มีแกงเนื้อ จิ้มกับ แป้งหนานเนาะโรตี มีชูชีด้วยค่ะ อร่อยหอยจ้อก่อนนะ แกงเนื้ออร่อยมาก หมดเกลี้ยง อร่อยเนาะ ดูดิแคะจนเกลี้ยง กล้วยไม้สวยมาก อร่อยมากเขาเผ็ดอะเผ็ด
ไหม
เผ็ด
จริงๆทางเผ็ดกลาง
อร่อย.